สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ พบกันกับ Identity V กับน้องแมวเหมียว <laughs> โอ้โห วันนี้นะคะ คนสวนค่ะทุกคน ก็สักหน่อยนึงนะ เราจะถอนเก้าอี้ก่อนเลย ถอนยังไงนะ ไอจะเห็นเป็นแดงๆจำไม่ได้แล้วทุกคนเล่นยังไงอะเอา ต้องกดที่กล่องปะอ๋อ กดที่กล่องนะเขาถึงจะถอนออกได้นี่ถอนตัวที่สองอ๋อไม่ได้เขาคูลดาวอยู่ พัดลมนะ เสียงพัดลมอึงๆไหมถอดไปก่อนเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรามีชุดคริสต์มาสน่าจะไปแลกมา ถอนเก้าอี้ก่อน คิดถึงเหมือนกันนะ คิดถึงการถอดเก้าอี้เหมือนกันนะ ข้างซ้ายน้องเหมียวนะคะ ข้างขวาน้องหมาค่ะ อยู่บนที่นอน Papapha ค่ะ ข้างหลังเป็นกระจกนะคะ เอ้ย กด skill check เกือบไม่ทัน วันนี้เราก็มีนักจิตวิทยานักโทษนักโบราณคดีแล้วก็คนสวนเนาะหัวใจเต้นแรงเขามาเล่นกันแถวนี้แล้วเหรอ เล่นเบาๆ อ๋อ เกอิชา ทุกคนจะไปเอาอะไรไปสู้เขาอะพัดลมแรงไปไหมลมแรงอ้าวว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 ้าวเขาทำยังไงแอนนี้มันถึงจะขึ้นมาล่ะทุกคนกรอบอะจะบอกว่า Papapha เล่นผิดเหอะ เสียใจมากเลยอะตาที่แล้วอะคือไม่ได้อัดไว้เนาะคือมันเป็นแบบนี้ เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ Papapha มีไทยใช่ไหมเนี่ย แล้วก็จะไปช่วยเขาอย่างเงี้ย นึกว่ากดตัวอันเนี้ย ไอตัวเนี้ย ตรงเนี้ย กดขึ้นแล้วมันขึ้นมาเลย ไม่รู้ว่ามันต้องรอหรือไม่ต้องรอหรืออะไร เข้าใจไหมอย่างเงี้ยเนี่ยมันต้องรอนิดนึงอย่างเงี้ย เพื่ออันเนี้ยแก้วมันจะขึ้นมา แล้วแป๊บเดียวมันก็หายไปประมาณ5วิทุกคนเอาบังเนี่ยเอาอย่างงี้ก็สวยดี อย่างงี้ก็สวยดีนะเนี่ยแล้วทีเนี้ยก็วิ่งไปช่วยเพื่อนเลย แล้วกดตัวนี้ด้วย แต่มันไม่มีแก้วอะไรมาครอบ แล้วก็ตาย แล้วมันก็เป็นเหมือนแบบโดนเหยียบหลัง แล้วมันก็เป็นเหมือนกับว่าจริงๆ ถ้าเราเข้าประตูไปได้มันก็เสมอไง แต่เราอยากชนะแล้วเราก็คิดว่าเรามีไทยแล้วเราก็จะเรียกกรอบขึ้นมาได้อย่างเงี้ย แต่เราเรียกไม่เป็นทุกคนเสียใจมากเลยเพื่อนคงคิดแหละ เนี่ยมันขึ้นมาอีกแล้วกรอบอ่ะ เพื่อนก็คงคิดเอาว่าทำไมเราถึงเล่นโง่แบบนี้ ซึ่งปิดเกมไปเลยนะ ไปทำใจอยู่พักหนึ่งคือแบบทำใจไม่ได้จริงๆ ไม่รู้จะพูดยังไงทำใจไม่ได้จริงๆ เสียจุยอ่ะมันเล่นไม่เป็น มันอ่อน มันไม่รู้ทาง มันทุกอย่างอ่ะ ไม่รู้อะไรเลยอ่ะ จริงๆแล้วเขามีไทยหรือเปล่า เขาจะให้เราไปช่วยอีกหรอ เขาก็ต้องไปแหละถูกแล้วแปะแปะจุ๊หมานะ น่ารักจังเลยเนี่ยน่ารักจังเลย เสียใจเลยทุกคน ก็อาจจะไม่ได้เล่นคนสวนแล้วอะ เราไม่มีไทย ถ้าหมดคนสวนแล้วเล่นอะไรดีอะทุกคนจริงๆป้าพาไม่เล่นอะไรเลยนอกจากอ๋อนี่มันจะขึ้นมาเองถ้าเราขยับขยับมันก็ได้ใช่ไหม มัน เขาก็ตายแล้วอยู่ดีอะ ไปไหนดีเขาต้องมาเอาเราแน่เลยแต่เราอยากจะลองจูบดูไหม มาช่วยฉันหน่อยสิฉันจะไปถอดเครื่องนี้ไง ต้องอยู่เฉยๆต้องกี่วิแน่กว่าไออันนี้มันจะขึ้นมาโอ้เครื่องใกล้เสร็จแล้ว ป่ะเดี๋ยวถอดเองเลยคนเดียวเอาปิดไปแล้ว ว้า น้องน้อยกำลังคิดว่าเราพูดกับใคร เราพูดกับใครอยู่ แม่พูดกับใครเหรอ แม่พูดกับใครเหรอ ชนะหรือเสมอในเกมนี้นะ ทุกคนแนะนำหน่อยสิเล่นอะไรต่อไปดีเล่นไปหลายตัวแล้วนะ คือน้องต้องโดนพัดลมด้วยต้องโดนแอร์ด้วยโดนพัดลมด้วยนะทุกคน ไม่งั้นน้องจะร้อนมาก สงสารความต้องโดนพัดลมโดนแอร์นั้น เราต้องไปช่วยอีกแล้วสินะ ชนะสิชนะสิชนะสิ แล้วนนก็เตรียมแล้วนะ มาเดี๋ยวเราจะไปช่วยเองเอา ทำไมอะ เราไปช่วยเอง ไม่ต้องมาแย่ง แต่เราก็ต้องยืนนิดนึงอะเพื่อให้กรอบมันขึ้นโอเคอิชามายืนก่อน ไม่เอ้ยกรอบแตก โอ้โหกรอบแตกกับการพุ่งนั้นฉันก็กลัวเธออยู่เด้อ ไม่ใช่ฉันไม่กลัว โดนตีไปแล้วหนึ่งไปโอ้ยนักโทษเป็นแอลไม่ใส่รองเท้าด้วย ร้อนไหมลูกร้อนไหมเอาบัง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  บัง บังไม่ได้ดิ เครื่องไหนล่ะ อุ้ยสวย เตรียมแล้วมันต้องแบบนี้ ถอดเครื่องนี้ไหม ถอดเลย 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 7 7 8 8 9 9 10 10ร้อนเหรอลูก อันเนี้ยเราก็ไม่สามารถที่จะส่งเขาเรียกยังไงอะส่งช่วยเพื่อนเปิดประตูได้นอกจากนักโทษเนาะ นี่กรอบขึ้นอีกแล้วอะ โอ้ย เดี๋ยวเราจะลองแบบ ให้กรอบขึ้นนับ1 2 3 4 5 7ประมาณนั้นน่ะนะ ผู้ล่าสลัดสกิ นี่เราต้องแบบเต้นนิดนึงโอ้ด้วยใจนั้นเอาผู้ล่ามาตอนไหน โอ้คานแล้วไม่ อุ้ยถ้าเมื่อกี้ไม่รอดนะตายแน่เลยเอาอีกแล้วยิ่งเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ขอดูหน่อยโอเคทุกคนรอดนะ ถือว่าชนะปะ ชนะเข้า3แล้วเมื่อกี้เนาะ ว้า เดี๋ยวเราต้องมาเล่นกันอีกเกมหนึ่งทุกคน ได้ดาวคืนมาแววว่ะ โอ้ขออีกเกมหนึ่ง มาทุกคนเกมที่2เบาพัดลมไปละไม่ค่อยมีเสียงพัดลมมากละ โอ้มาตรงนี้ มา แต่ว่ากรอบเขาขึ้นมาให้อัตโนมัติตอนแรกกรอบเขาเรียกกรอบเหรอพี่พาเดี๋ยว โดมแก้ว เกาะคุ้มกันเกาะอะเกาะเนี่ยขึ้นนานมากเลยนะถ้าสมมุติว่าเป็นเกาะแรกที่เขาให้มาเลยเนี่ยที่เราไม่ได้เรียกมาเองอะเขาให้มาอัตโนมัติเนี่ยเร็วมากนี่ใครเนี่ย โอ้ย อัศวินอะไรนี่อีกแล้วอะ วันนี้นะคะเรามีแม่มดสาวนักบินกองทัพนักเขียนนิยายแล้วก็คนสวนค่ะคนสวนถอดเร็วมากเลยเพราะเครื่องอยู่ต่อหน้าแล้วฮันก็ไม่มาเนาะถอดแป๊บเดียวเห็นไหม พูดต้องนานแล้วยังไม่นี่เลยกรอบยังไม่เด้งหายไป หูฟาดผู้ราด้วยเปล่งไม้สวยงามพระราม18ม่วงม่วงเลยเนาะ ใครเก่าอะไรอยู่ข้างหลังอะ นอนกับหมากับแมวนะจริงๆในห้องนี้มีแมวอยู่3นะแล้วก็มีหมาอยู่1จริงๆจะมีนมเปรี้ยวอีกแต่แมวประมาณ4ตัวได้นะจริงๆแปลว่าพามีแมวทั้งหมด 8-9 ตัวนะทุกคน แต่แมวจะเข้ามาในห้องนี้อยู่ประมาณนี้แหละ 3-4 ตัวอะไรเงี้ย เสร็จแล้วสวยงามนี่กรอบขึ้นมา แล้วเดี๋ยวกรอบก็จะแตกเปะไปเอง ห้องใต้ดินอยู่นี่นะจ๊ะได้ไหมแป๊บเดียว กรอบแตก กรุบกรอบแตก อ่อนเก้าอี้ซะหน่อยเดี๋ยวจะห้ามว่าเราไม่ใช่คนสวนนะ โอ้มีคนถอดไปแล้วนิดนึง 10% ใครวิ่งมาแวบๆนักเขียนนิยายเหรอชุดสวยจัง ชุดแปลกดี โอ้เมื่อกี้อะไรอ่ะนักบินกองทัพเอายิงเหรอ ใช้ปืนอยู่ตรงนั้นเลยเหรอ ว้า สวยอ่ะเราเล่นไม่เห็นยิงได้อย่างนี้เลย ว้าย ใช้กรอบนี้ก่อน ต้องขยับให้สวยๆเดี๋ยวจะแบบแคปปกไม่สวยพอ นี่หน้าคนสวนเหรอ skin ไหนอ่ะหน้าใคร หน้าหัวฟูๆนี่หน้าคนสวนเองเลยใช่ไหม อุ้ยเข้ามาแถวนี้แล้วอุ้ยเราจะเล่นหน้าด้านต่อกับอะไรอยู่ เผื่อเขาจะเปลี่ยนตัวมาเล่นเราแทนเอ้ยเราจะปิดให้ซะหน่อยไปดีกว่า ไปเล่นที่อื่นดีกว่า แต่เราก็ยังค้าคาใจอยู่นะที่เครื่องนี้นะคะ นักบินกองทัพหากล่องแล้วเขาไม่มีไอเทมอะไรอยู่ เราจะไปช่วยเอายังไม่ได้นั่งเลยนี่ โอ้ มีคนรับเลย มีคนพูดโอ้โหเข้าไปในห้องใต้ดินเลยทุกคน ต้องไปช่วยสองคนไหม เดี๋ยวยังไม่ให้กรอบมันขึ้นอ่ะ เราหลอกล่อมาตรงนี้ไหมแล้วนักบินกองทัพจะได้ไปไงปุ๊บนี่ให้เขาเห็น ว่าฉันอยู่นี่นะมาหาฉันสิ มาสิมาสิมาสิ นี่ฉันมีกรอบนะตีฉันสิเอา ไม่เอาเราเราก็ไม่เอาเขาเหมือนกัน เขาไม่เห็นเราไง <laughs> คนสวนมีชุดเดียวนะไม่มีตังค์ซื้อแล้วไม่มีการ์ดแล้วหมด เหลืออีกเครื่องเดียวจะทันไหมเนี่ย มันก็มีการเร่งการถอดรหัสแล้วนะ Papapha ถอดไป 200% แล้วเด้อ ไปช่วยกันเองได้ไหม นักเขียนนิยายบอกว่าอยู่ตรงนั้นแล้วไม่ใช่ตั้งใจถอดรหัสก็คือเหมือนเขา จะแบบเต็มที่แต่ไม่แน่ฮันเทมานี่ก็แตกกระเจิงหมดนะ ทางนู้นก็จะหน่อย อุ้ยนักเขียนนิยายอยู่ตรงไกล อ้าวโอ้นักบินกองทัพมานี่เลยเหรอ โอ้โหโดนตีตั้งแต่ตอนนี้ล้มแน่ทุกคนไม่ทันหรอก เอา ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแถวนู้นน่ะโอ้ยตายแล้วไม่ทันแน่เลยทันไหมอ่ะ อุ้ยสวยทำได้ไงอ่ะ โอ้เป็นเราลนลมโอ้ยไม่ทันแล้วอ่ะมาช่วยถอนหน่อยดิ เร็วเข้ามาช่วยถอนหน่อย ดีเลยนะ โอ้ยส่งข้อความผิด เอาทำไมแม่มดสาวไม่รู้กะ อะไรไม่เอาไทยลุกมาหรอ มันมีด้วยหรอเล่นแรงใหญ่ขนาดนี้ไม่เอาไทยลุกมาเนี่ย ชีวิต น้องน้อยเริ่มร้อนมาน้องน้อยมานอนนี่มาน้องน้อยมา เอ๊ะมานอนตรงนี้ตรงพัดลมแม่เบาพัดลม ถอดไปก่อน นอนลงไปเลย เอ็นดูนางนางร้อนไงเดี๋ยวจะเอาพัดลมเป่าให้นางเยอะๆก็คือหายใจหืดๆๆแต่ใครเคยเลี้ยงปอมมั่ง เป็นแบบนี้นะคะจมูกสั้น อ่ะเดี๋ยวจะไปช่วยดีไหม ยังไม่ได้เต้นเลยเนี่ย ยังไม่ได้เต้น จะขอเต้นสักหน่อย นี่เยี่ยมไปเลย นี่เคยรับไปครั้งหนึ่งคือเราจะเปลี่ยนกันเว้ย เราจะเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงอีกคนจะเปลี่ยนเป็นอีกคนนึง แล้วเราไม่รู้ไงถ้าสมมติว่าเพื่อนอ่ะจุกไม่เป็นแล้วเราคนจุกเป็นคือเป็นนักเขียนนิยายใช่ไหมมาจุกแทนเราอ่ะก็ดีไงแต่ตอนนั้นกดไม่เป็นไง อ่ะเสมอสวย กดไม่เป็นกดกลับไปจุกเกชาไม่ได้เขากำลังจุกได้ดีเลยนะกลับไปโดนตีซะงั้นแต่อันนี้ดีนะถือว่าคนเล่นเป็นตั้งใจอยากจะจุกแต่ไม่เจอฮันก่อนก็เป็นคนไปจุกได้เนาะเกมสุดท้ายกันค่ะไป มาทุกคนแมปสุดท้ายนะแมปกว้างมากนะคะเพราะว่าเป็นสวนสนุกเนาะนี่เราต้องเปลี่ยนมุมนิดนึงให้น้องน้อยนอนตรงนี้ไป เราน่าจะยังไม่ได้ถอดเก้าอี้ตอนนี้หรือเปล่าขอถอดสักตัวได้ไหม จริงๆฮันน่าจะมาตรงกลางนี่นะ อยากจุกแต่ก็จุกไม่เก่งอ่ะทุกคน หลบๆหน่อย ใครอยู่ตรงนี้เนี่ย นักจิตวิทยา เอาแตกกระจาย เอาแตกกระจายแตกกระจายอ้าว อันติโอกโอ้เมื่อกี้แม่นมากทุกคนใครเห็นบ้างโอ้โหโดนตีหน้าคว่ำขมำมาแล้วหนึ่ง โอ้ อย่าช่วยฉันมาเลยอ่ะคือรู้เลยอ่ะไม่ต้องช่วยแน่นอน สภาพนี้ ไว้ ดึงเกมรอนิดนึง ดึงเกมรอนิดนึงอ้าวโอ้ โหทุกคนเห็นอะไรไหมอ่ะแม่นเป๊ะ โอ้แม่นเป๊ะ โอ้ดักทางแม่นเป๊ะคือเล่นยากมากนะต้องเชื่อมจากอีกฝั่งมาอีกฝั่งคือต้องแบบเล่นเก่งมากๆเลยอ่ะ ถึงจะแบบ แม่นเป๊ะเลยอ่ะโอ้ แสดงว่าคนนี้เล่นเก่งอ่ะเนี่ย โอ้มีคนมาช่วยด้วยเพราะเขาอยู่ตรงนี้มั้ง นักบวชหญิงเหรอ จะไปไหนเนี่ยแล้วก็ยังไม่รู้เราจะไปไหนเลยเนี่ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห โดนตีไปสองคนเลยอ่ะ แยกกันไปแยกกันไป โอ้โห เรียกเกาะมานิดนึงก่อน <laughs> สงสารความเรียกเกาะนั้นเขาก็ไม่ตีอ่ะเอาเพราะว่าเราล้มอยู่แล้วไงจะตีอะไรหรอ อันดิโอจะตีอะไรหรออุ้ยเละอ่ะทุกคนเละอ่ะ เละมาก เล่นเก่งมาก เล่นเก่งมากไวโอลินตัวนี้ นักบวชหญิงยังไม่ลุกเลยนะ เพื่อนก็อยู่อย่างไกลวันนี้มี คนขายของเล่นนักจิตวิทยาคนสวนแล้วก็นักบวชหญิงโอเคนักจิตวิทยาเอาติดอะไรอ่ะ อ๋อเขาพยายามทำ โอ้ โอ้ สวย <laughs> ล้มคู่สอง โอ้สวยมาก ทุกคนเกมนี้ไม่แพ้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเสียงดังอลิสมาเลย อุ้ยทุกคนตายไปแล้วนะครับนะจุดนี้ปะเดี๋ยวเราจะต้องไปดูเขาแล้วล่ะไม่ได้ละฮันตัวนี้นี่น่าติดตามมาก ต้องดูกันแล้ว นักบวชหญิง เอาแอบอยู่นี่เขาไม่รู้เหรอว่านางอยู่นี่โอ้เหมือน ตาปิ๊บปิ๊บมาแล้วอุ้ยอุ้ยเกือบโดนแต่ด้วยความที่มันแบบมันเหลื่อมล้ำข้างบนข้างล่างอย่างนี้ไหมมันเลยไม่ได้ไหม อุ้ยแล้วจะเอายังไงทีเนี้ยเรียกกันมาเรียกกันมา เรียกเลยรับรับรับ ยังไงเนี่ย โอ้แต่ว่าเขาส่งอันนี้ตลอดเอ้า รับไม่ติดเหรอ อ๋อ ฮะคนขายของเล่นทำไมโดนน่ะ แสดงว่าแบบระยะไกลอู้ทางลับอยู่ตรงนี้ ตุกหน่อยๆอ่ะทุกคน กระตุกหน่อยๆอุ้ยสวย คนขายของเล่นมาช่วยฝั่งนี้แล้วนะ โหไม่เคยชมว่าฮันตัวไหนเล่นเก่งเลยนะเอายืน <laughs> นะจุดยืนนี้ เหมือนถอดใจไปแล้วอ่ะเหมือนช่วยกันไม่ได้แล้วอ่ะกำลังจะไปเข้าห้องน้ำอยู่หรือมั้ง อุ้ย คือสายเส้นเนี้ย โอ้โหฟาดด้วยแผงไม้เอาดิเอาดิสายเส้นเนี้ยเขาจะทำได้แค่เฉพาะตอนที่เราโดนนะถ้ามันค้างไว้อยู่แล้วจะไม่ได้นะจะไม่ตายเนี่ยอย่างเงี้ยเดินผ่านได้โอ้โหโอ้โหโอ้โห แต่ก็ล้มอยู่ดีทุกคน โอ้ตายตายหอมใส่กระเทียมมันนี่ เครื่องไม่เดินแล้วปัจจุบันเครื่องไม่โดนแล้วเป็นเครื่องไม่เดินแล้วไปฮิวกันอยู่มั้ง ฮิวกันอยู่หรือเปล่า มีตาปิบๆอันนึงกับไวโอลินอันนึงสุดจัด โอ้ยนักบวชหญิงปั้นอยู่นี่ โอ้แต่ว่าเขาก็เห็นแล้วว่าคนขายของเล่นอยู่นี่ ไปไหมไปไหมคนขายของเล่นขึ้นข้างบนไหมโอ้โห What ทำได้ไงอะ แล้วปล่อยแห้งด้วยอู้สุดจัดคือจริงๆมันจะต้องมีความสูงความต่ำไหมอะเหมือนกระจกอะเวลาเราอยู่ข้างบนกระจกจะเปิดไม่ถึงปะ ไอ้แล้วนักบวชหญิงโดนตามอยู่นะฮะณจุดนี้นะฮะ โอ้มาแล้วโอ้ยสวย โอ้โหไม่มีทางรอดอ่ะอุ้ยอยากเห็นภาพของฮันจังเขาคงเล่นเก่งมากๆเลยทุกคน เขาตามมาเขาตามมา วางเครื่องของเล่นไปแล้วฮันจะเห็นไหมว่าอยู่ตรงนี้ เขาตามมาทุกคนหัวใจก็เต้นอยู่แล้วรู้อันนั่นนั่นนั่นอยู่นั่นขึ้นมาไหม เขายังไม่ขึ้นมา เขาขึ้นมาแล้วโอ้ดีไปแล้วนะจุดนี้เขาขึ้นมาเร็วมากเลยเมื่อกี้เนี่ย โอ้โหบินไกลค่ะ เมื่อเรามีเครื่องบินเราก็จะบินได้ไกลกว่าอะไรจะหมอบอะไรหมอบไม่ได้แล้วนะจุดนี้เขาก็เห็นแล้วว่าเธอเป็นใครโอ้โหโอ้โหดนตรีนั้น ที่ปล่อยมารัวๆน่ากลัวมากจ้ะแม่ โอ้ยฮันเล่นเก่งมากอ่ะ จีบได้ไหมมีเบอร์ไหมจะโทรไปจีบ อ๋อเขามาช่วยฮิวเพราะว่านักบวชหญิงก็ลุกไม่ได้แล้วไง ลุกลุกลุกโอ้ลุกสองคน อุ้ย อุ้ยทำไมเรารู้สึกมันกระตุกหน่อยๆเครื่องเขาหรือเครื่องเรามันก็ขึ้น34ตายไปแล้วเครื่องเขาเครื่องเราไม่รู้ แล้วก็ปล่อยให้แห้งตายด้วยนะไม่อุ้มจ้ะ ไม่อุ้มให้เมื่อยตุ้ม คนนั้นเล่นเก่งจริงๆอะนะ โอ้ยมาแล้ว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 วางวางบินบินโดดโอ้รอจังหวะด้วยเป็นไงล่ะ อุ้ย เขาก็คงจะทำลายเครื่องไปแล้วหนึ่งโอ้ไม่ทำลายด้วย โอ้ยบินได้ไกลบินได้ไกลไปได้ไกลแต่จะเอาอะไรมารอด เพราะคนนั้นก็ลุกไม่ได้แล้วจะเอาอะไรมารอดฮะ เล่นเก่งจัด มาแล้วมาแล้วใส่เส้นใส่เส้นอ้าวว้าวโอ้ไม่โดนโอ้โอ้โอ้ตีก็ไม่โดนโอ้ โอ้ยโดนไปแล้วนะคะณจุดนี้นะคะ ไปแล้วฮะผมไปแล้วฮะ ปึ๊บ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  แพ้อย่างสมบูรณ์แบบทุกคน แพ้อย่างสมบูรณ์แบบกดไลค์ให้ก่อนนะคะ โอ้ตายแล้ว สุดจัดแล้วทุกคนเล่นเก่งมากเลยอ่ะสุดๆเลยทุกคน โอ้ยเก่งอ่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะอยากให้เล่นตัวไหนอีกก็บอกได้นะคะจะลองเอามาเล่นดู ซึ่งเราก็จะเจออะไรแปลกๆดีๆอย่างนี้ในแรงเยอะมากเนาะนี่แปลว่าพาเล่นแรงอย่างเดียวเลยนะคะถ้าไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปละค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ